ขวัญ ตื่นได้แล้วลูก
ตื่นแล้วแม่
โอ้ แม่สะดุ้งสะเด็นหมด มานี่ก่อน ฝากมาปิ้งน้ำหนังให้จิม แม่จะไปจ่ายกาด เดี๋ยวปิ๊กมา
นึกถึงเมื่อก่อนเลยนะ ฉันชื่อขวัญ ที่บ้านเปิดแผงขายกับข้าวและน้ำหนัง แม่เจ้า เป็นหยังต้องเอาหนังไปลวกก่อนตลอดเลยแม่
เพราะมันจะได้ขูดเอาขนออกง่ายๆ แน่กะลูก แล้วมันฝ่อไฟตวยนะ บ่ายแก่ๆ มายะต่อ
ป้อ กินน้ำหนังด้วยกันก่อเจ้า
บ่เป็นหยัง ป้อบ่มัก กินแล้วมันติดแข้ว
ขวัญ มาจ้วยยะน้ำหนังต่อจิมลูก ไปเอาใบตองกับกระชอนในบ้านให้แม่จิมเน่อ
แม่ของฉันเป็นคนไทยใหญ่ที่มีสัญชาติไทย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นที่มาของน้ำหนัง แม่จึงทำน้ำหนังมาขายด้วย
สมัยแม่เป๋นละอ่อน เขาก็ใจ๊ใบตองกั๋น แต่เดี๋ยวนี้เปิ้นใจ๊พลาสติกกั๋นละ สะดวกกว่านัก
ฉันเคยถามแม่ว่า ทำไมแม่ต้องมาทำเองตั้งแต่แรกด้วย เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีแบบแผ่นที่ตากแห้งสำเร็จรูปขายให้แล้ว ไม่ต้องทำเองให้ยุ่งยาก
แม่ชอบเยียะคนเดียวมากกว่า แม่อย่าง ถ้าแม่บ่เยียะ ลูกก็บ่ฮู้วิธีไปสอนลูกหลานต่อแม่กา
ในตอนนั้น ฉันไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของแม่เท่าไหร่
หนู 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 หนู
คะ มีอะไรเหรอคะ
ป้าจะซื้ออาหารถุงนั้นน่ะจ้ะ กี่บาทจ๊ะ
อ๋อ 30 บาทค่ะ เมื่อกี้ขอโทษนะคะ เหม่อไปหน่อย
น่าคิดถึงจังเลย เมื่อก่อนตอนป้าเด็กๆ กินแทบทุกวันเลย เดี๋ยวนี้น้ำหนังค่อยๆ หายไปแล้ว น่าเสียดาย
นั่นสินะคะ หนูน่ะ จะทำให้ไม่หายไปเองค่ะ จะทำน้ำหนังและสอนให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป และจะเผยแพร่เรื่องราวของน้ำหนังให้ทุกคนได้รับรู้เองค่ะ